น้องโบเป็นคนเก่ง โบกินเองอะไรค่ะ เบลนี่เขาก็จะมากินอาหารปั่นที่แม่หน่องปั่นให้ โบเก่ง พี่นุ่นเขาก็เก่งเขาจะกินกุ้งนะคะเขารู้ว่าแม่หน่องถูกหวยเขาก็จะกินกุ้งของเขาเขาจะใช้สิทธิ์ของเขา นั่นมาเรื่องอะไรของเขาจะมากินตังอีฉันนะคะ น้องโบเขาเก่งเขากินเองค่ะเดี๋ยวสิคะ น้องโบเก่งมากเลยไม่ต้องให้แม่ป้อนถ้าเป็นอีน้องนุ่นนะจะป้อนอย่างงี้เอาแต่ช้อนไปแล้วก็ป้อนดังนี้ ลองดูสิคะ ช้อนไปแล้วก็ป้อนเขา เขาก็ไม่ทานนะคะกินกุ้งไป30 ตัวแล้วมั้งอ้าวทานอยู่ ทานให้ FC ดูสิคะน้องนุ่น โอ้ยตายหลายเรื่องลูกบ้านเนี้ยหนุนหยดละ ที่นอนแม่ที่นอนแมวแม่งเหมือนกันหมดเลย <laughs> กินเลยค่ะน้องโบเขาไม่ต้องป้อนนะคะเนี่ยน้องโบเขาเก่ง เขารู้แม่หน่องเขาทำมาด้วยความทุกข์ยากกว่าจะปั่นไก่ อกไก่กว่าจะใส่ นมแพะ กว่าจะใส่ฟักทองกว่าจะใส่แครอทน้องโบก็ชอบค่ะแม่หน่องทำเยอะลูกบ้านนี้เขากินตลอดนะคะเขากินอาหารหลักเขาน่ะ กินหญ้าอาหารหลักเขาเป็นบัวอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เลี้ยงแมวไม่ได้บัววิงงเว้ย <laughs> น้องโบกินเลยค่ะลูกคนเก่งของแม่ วันนี้อีแม่ก็ขอทำไข่เจียวกุ้งกินหน่อยนึงนี่ไข่เจียวกุ้ง ขอลูก ลูกจะกินกุ้งแล้วก็ขอให้แม่เอาไข่เจียวกุ้งใส่ซะหน่อย ไข่เจียวใส่กุ้งค่ะ เป็นสิริมงคล <laughs> บอกอร่อยเหรอคะอร่อยก็เอาก่อนค่ะลูกไม่ต้องรีบนะ ชีวิตเราไม่รีบอะค่ะมีแต่พี่เหน่งอะค่ะรีบ <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะพี่เหน่งอย่าไปทำงานแล้วค่ะ8 โมงแล้วยังอยู่บ้านเลย มันจะดีไหมลูกระเอ๋ย เงินเดือนนั้นไม่ต้องพูดกันหรอก เขาไม่ขึ้นไม่ต้องเสียใจ <laughs> เพราะว่ายัง8 โมงเพราะว่ายังอยู่บ้าน8 โมงอยู่บ้านอยู่เลยไปน้องเบอร์ไปส่งพี่เหน่งสิคะ โชคดีนะคะพี่เหน่งขับรถดีๆนะ ตื่นหรือยังกินกาแฟดำไปแล้วนะคะ โชคดีค่ะ โอ้ยคนก็อยู่บ้านกันก็มีความสุข <laughs> ไปแล้วค่ะพี่หนึ่งอ่ะ นะน้องเบอร์นะ น้องเบอร์ขออนุญาตไปอึตรงนั้นก่อนนะคะ <laughs> ไปค่ะอิ่มแล้วน้องเบอร์อิ่มแล้วไปค่ะเลียปากเลียตัวนะ เลียปากเลียตัวเนี่ย <laughs> ไปแม่ซักผ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวแม่ไปตากผ้าอู้น้องนุ่นมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะคะ เหนียยืนมานั่งน้อยๆตรงนี้เหนียยืน <laughs> น่ารักกว่าน้องนุ่นอ่ะ ไปแล้วค่ะ FC ไปแล้วค่ะบ๊ายบายหลับแล้ว